เฮ้ย ไอ้เชี่ยเออ มึงตาย เอ๊ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่นะสงสัยเราตาฝาดหรือเปล่าวะ เฮ้ย อะไรเสียงแปลกๆรัวขนาดนี้ อะไรเนี่ยปลาเหรอ หรือว่าตกมาจากข้างบนเยบ อ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้รู้สึกได้เลยนะว่ามีใครอยู่ข้างบนอะ แล้วทีนี้มันหายไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยอะไรวะนั่น